Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Plus Ultra สำหรับในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเรื่อง My Hero Academia กันอีกเช่นเคยและเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเต็มมังงะ My Hero ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งภายในตอนนี้นะครับก็จะตัดสลับมาทางฝั่งของพวกฮอกกันบ้างนะฮะหลังจากที่พวกเราเนี่ยดูทางฝั่งของโรงพยาบาลจาคูมาหลายตอนเลยคราวนี้นะครับก็มาถึงทางฝั่งของพวกฮอกกันบ้างเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะตามลุ้นกันนะครับว่าฮอกเนี่ยเขาจะรอดหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ค้างคามาเมื่อหลายตอนที่แล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับว่าเขาเนี่ยจะอยู่หรือว่าจะไปแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปรับชมคลิปนี้กันนะครับผมเนี่ยก็ต้องขอแนะนำช่องทางการอ่าน My Hero หรือว่ามังงะเรื่องอื่นๆแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะฮะโดยเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปอ่าน My Hero หรือว่ามังงะเรื่องอื่นๆแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปมังงะ Plus ในตอนนี้นะครับก็จะมีฉบับแปลไทยถึงสามเรื่องด้วยกันก็จะมี One Piece My Hero แล้วก็ Spy X Family ก็อย่าลืมเข้าไปอ่านกันเยอะๆนะครับเพื่อสนับสนุนของลิขสิทธิ์โอเคครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัดเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยนะครับโอเคไปกันเลยครับ เหตุการณ์ในตอนนี้นะครับก็จะเล่าย้อนกลับมาก่อนที่โทโคยามิเนี่ยจะกระโดดเข้าไปช่วยฮอกไม่ได้นะโทโคยามิจะออกไปไหนน่ะไม่ได้นะเฮ้ยแฟตกัมเนี่ยเขาพูดกับโทโคยามินะครับเพราะว่าจู่ๆโทโคยามิเนี่ยเขาก็กระโจนตัวนะครับออกมาจากพุงของแฟตซึ่งทางคามินารินะครับที่อยู่ในพุงของแฟตเนี่ยเขานะครับก็ได้ตะโกนถามโทโคยามิไปว่าทำอะไรของนายฟะเจ้าบ้าโทโคยามิเนี่ยเขาก็เลยหันมาตอบคามินารินะครับว่าฉันต้องรีบไปแล้วที่ชั้นบนสุดฮอกกำลังตกอยู่ในอันตรายก็คือชั้นบนสุดของตัวคฤหาสน์พวกแนวรบปลดปล่อยนะฮะในตอนนี้ฮอกเนี่ยกำลังสู้กับดาบิอยู่ที่นั่นซึ่งแฟตกัมเนี่ยเขาก็ได้มองไปที่โทโคยามินะครับและเขาเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเก่งแต่ที่สามารถหลุดออกมาจากพุงชั้นไขมันของฉันได้เนี่ยก็เพิ่งมีนายคนแรกเลยนะเนี่ยและหลังจากนั้นนะครับแฟตเนี่ยเขาก็ได้พูดกับพวกนักเรียนที่อยู่ในพุงเขานะครับว่าพวกเธอจากนี้วิ่งไปกันเองทีนะหน่อยแน่นั่งแล้วชิ่งฉันไม่ยอมหรอกเฟ้ยก็คือในตอนนี้นะครับแฟตเนี่ยเขาได้ปล่อยพวกเด็กนักเรียนนะครับวิ่งไปกันเองส่วนเขาเนี่ยก็ไล่ตามโทโคยามิไปนะครับเพื่อจะไปช่วยฮอกและหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่เวลาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้นะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็พุ่งตัวเข้าไปช่วยฮอกเอาไว้ได้ทันนะครับจากการที่ดาบิเนี่ยจะโจมตีมาใส่โดยสภาพของฮอกในตอนนี้นะครับก็ล่อแร่มากๆเขาเนี่ยก็แทบจะขยับตัวไม่ได้เลยซึ่งดาร์คชาโดนะครับที่ได้เข้ามาดูอาการของฮอกเนี่ยเขานะครับก็ได้ร้องไห้ขึ้นมาและเขาเนี่ยก็ได้หันไปบอกกับโทโคยามิว่าโทโคยามิแย่แล้วล่ะหลังของฮอกตอนนี้ไม่มี ก็คือไม่น่าจะมีปีกเหลือแล้วนะครับเพราะว่าดูจากภาพเนี่ยน่าจะโดนเผาไหม้ไปหมดแล้วซึ่งดาบินะครับที่เห็นโทโคยามิเนี่ยเข้ามาช่วยฮอกเขาเนี่ยก็ยิ้มขึ้นมานะครับและได้พูดว่านี่มันเด็ก ยู เอ นี่หว่าเฮ้ยชะมัดเลยนะพวกนายเนี่ยเฮ้อถึงขนาดที่ต้องเอาเด็กนักเรียนมาเป็นโล่กำบังเลยเหรอโทโคยามิเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาเนี่ยก็ทำหน้าโกรธแบบสุดๆเลยนะฮะและดาบิเนี่ยก็ได้พูดต่อมาอีกนะครับว่าดูนี่สิไอ้หนูก็คือดาบิเนี่ยเขาชี้นิ้วไปที่ศพของทวายนะครับและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับโทโคยามิว่าหมอนั่นน่ะเป็นคนฆ่าเจ้านี่เองโดนเสียบเข้าเต็มหลังในขณะที่กำลังวิ่งไปช่วยพรรคพวกโดนเสียบเข้าดังซวบเลยแหละซึ่งโทโคยามิเนี่ยเขาก็ทำหน้าแบบว่าไม่เชื่อในคำพูดของดาบินะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่คิดว่าฮอกจะเป็นคนที่โหดร้ายขนาดนั้นและหลังจากนั้นนะครับดาบิเนี่ยเขาก็ได้ถามโทโคยามิไปว่าแกมาทำอะไรที่นี่จะมาช่วยงั้นเหรอฉันจะบอกอะไรให้ไอ้พวกฮีโร่ที่เด็กนักเรียนอย่างแกเนี่ยใฝ่ฝันถึงกันนักหนาตอนนี้พวกมันน่ะกำลังตื้นเขินยิ่งกว่า villain อย่างพวกฉันซะอีกนะขอบอกซึ่งในตอนนี้นะครับฮอกเนี่ยเขาก็แทบจะไม่มีแรงจะพูดแล้วนะฮะแค่จะสื่อสารกับโทโคยามิเนี่ยยังแทบจะทำไม่ได้เลยเพราะว่าอาการเนี่ยมันสาหัสมากๆซึ่งโทโคยามินะครับเขาเนี่ยก็จับฮอกขึ้นมากอดนะครับและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับดาบิไปว่าที่ฉันมาที่นี่น่ะฉันก็แค่เป็นห่วงอาจารย์ของฉันเท่านั้นเองและหลังจากที่จบประโยคคำพูดของโทโคยามิลงนะครับดาบิเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยไฟนะครับเข้าไปโจมตีใส่ทั้งสองคนซึ่งในระหว่างที่เปลวไฟเนี่ยกำลังจะมาถึงนะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็ได้คิดในใจว่าพื้นที่มันแคบเกินไปหลบไม่พ้นแน่ๆแถมในตอนนี้ดาร์คชาโดก็ยังใช้พลังไม่ได้อีกเพราะว่าโดนเปลวไฟเราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วพาฮอกไปทำแผลให้เร็วที่สุดซึ่งดาบินะครับเมื่อเห็นว่าโทโคยามิเนี่ยพยายามที่จะช่วยฮอกเขาเนี่ยก็เลยพูดออกมานะครับว่าหัดใช้หัวคิดกันหน่อยเหอะเจ้าพวกนกย่างใครกันแน่ที่สมควรได้รับความช่วยเหลือจริงๆน่ะซึ่งในระหว่างที่ดาบิเนี่ยกำลังพูดอยู่นะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็กระซิบถามฮอกนะครับว่าขอคำแนะนำด้วยครับว่าผมควรทำยังไงต่อดีซึ่งฮอกนะครับเขาเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าบางทีนี่คงไม่ใช่เพราะมีโอกาสเหลือเฟือทั้งๆอย่างนั้นก็ยังทำซ้ำเดิมอีกเพราะหาเรื่องพูดคุยกับเราเลยพลาดโอกาสที่จะฆ่าเราไปหาเรื่องทำให้เราหวั่นไหวแล้วยื้อเวลาเอาไว้ไฟที่ปล่อยมาเมื่อกี้ก็เบาลงไปโขเลยแถมยังปล่อยไฟออกมาต่อเนื่องไม่ได้อีกซึ่งความหมายที่ฮอกเนี่ยจะสื่อนะครับก็คือตอนนี้ดาบีเนี่ยเขาเริ่มอ่อนแรงลงแล้วเพราะว่าใช้ไฟเนี่ยเยอะเกินไปนะฮะนั่นนะครับก็เลยทำให้ฮอกเนี่ยบอกกับโทโคยามิไปว่าตอนนี้แหละรีบไปกันเลยและเมื่อโทโคยามินะครับได้รับคำสั่งจากฮอกเขาเนี่ยก็ได้ให้ดาร์คชาโดนะครับไปเกาะที่ริมระเบียงของตัวตึกและเขาเนี่ยก็ได้แบกร่างของฮอกนะครับกระโดดลงมาที่ชั้นล่างซึ่งในระหว่างที่กระโดดลงมาเนี่ยดาร์คชาโดนะครับเขาเนี่ยก็ได้ร้องไห้นะฮะและได้พูดว่าโทโคยามิฉันขอโทษฉันไม่ไหวแล้วแรงมันจะหมดก็คือว่าดาร์คชาโดเนี่ยโดนแสงเปลวไฟของดาบินะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่มีแรงนั่นนะครับก็เลยทำให้โทโคยามิกับฮอกเนี่ยตกลงมาดังตับเลยนะฮะและดูเหมือนว่าฮอกเนี่ยก็จะสลบไปด้วยนะครับเพราะว่าได้รับแรงกระแทกเมื่อกี้ ซึ่งโทโคยามินะครับเขาเนี่ยก็ได้แบกร่างของฮอกขึ้นมาและเขาเนี่ยก็ได้พูดนะครับว่าขอโทษด้วยนะฮอกเอาละดาร์คชาโดถ้าเป็นที่นี่ล่ะก็ก็ไม่มีเปลวไฟแล้วและหลังจากนั้นนะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็ได้ใช้ท่านะครับเทวดาตกสวรรค์ก็คือท่าที่สามารถเอาไว้ใช้บินได้นะฮะซึ่งท่านี้เนี่ยเขาก็ได้มาตอนที่ไปฝึกงานกับฮอกมาด้วยเพราะว่าฮอกเนี่ยเขาเป็นคนสอนหรือว่าเป็นคนแนะนำให้โทโคยามิเนี่ยหัดบินนะฮะและในระหว่างที่โทโคยามิเนี่ยกำลังจะพาฮอกบินหนีไปนะฮะดาบิเนี่ยเขานะครับก็ได้กระโดดเข้ามาขวางและเขาเนี่ยก็ได้ใช้ไฟนะครับไปโจมตีใส่ทั้งสองคนและหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าเฮ้อฉันกะเอาไว้แล้วว่าอาจจะมีอะไรแบบนี้สองครั้งก่อนฉันเลย save แรงไฟเอาไว้ยังไงล่ะซึ่งในระหว่างที่เปลวไฟของดาบีเนี่ยกำลังจะพุ่งเข้ามาหาฮอกกับโทโคยามินะฮะในตอนนั้นเองนะครับก็ได้มีภูเขาน้ำแข็งเนี่ยพุ่งเข้ามาทำลายตึกที่พวกดาบิอยู่นั่นนะครับก็เลยทำให้การโจมตีของดาบิเนี่ยเสียจังหวะไปและหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่แฟตกัมนะครับที่กำลังวิ่งไปหาโทโคยามิซึ่งในระหว่างทางเนี่ยแฟตกัมนะครับเขาก็ได้ไปเห็นการต่อสู้ของเมาส์เลดี้กับชายหนุ่มผู้ใช้น้ำแข็งของพวกแนวรบปลดปล่อยนะฮะซึ่งภาพที่แฟตกัมเห็นเนี่ยก็คือภาพของก้นเมาส์เลดี้นะครับกำลังปลิวเข้ามาแบบว่าเต็มหน้าเต็มตาเลยนะฮะเพราะว่าเมาส์เลดี้เนี่ยโดนชายผู้ใช้น้ำแข็งนะครับอัดปลิวมาซึ่งชายคนนั้นนะครับที่ใช้น้ำแข็งเนี่ยเขานะครับมีชื่อว่าเกเทนซึ่งในตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นตอนแรกด้วยที่เขาเนี่ยเปิดหน้าให้เราเห็นกันแบบเต็มๆนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยเขานะครับจะสวมฮูดอยู่ตลอดเวลาโดยหลังจากที่เกเทนนะครับหรือว่าคนใช้น้ำแข็งเนี่ยโจมตีเมาส์เลดี้เสร็จเขานะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าอย่าเข้ามาขวางรีเดสโทไปมากกว่านี้นะไม่งั้นพวกแกเนี่ยไม่ได้ตายดีแน่ไอ้พวกสุนัขรับใช้รัฐบาลและหลังจากนั้นนะครับเกเทนเนี่ยเขาก็ได้ตะโกนบอกกับพวกลูกน้องนะครับว่าฉันจัดการให้วงล้อมกระจัดกระจายตัวกันออกไปแล้วพวกแกก็อย่าเที่ยวไปสู้กับพวกมันมั่วซั่วเชียวล่ะเพราะเดี๋ยวจะเข้าทางพวกมันกันพอดีรวมตัวกันที่จุดเดียวแล้วหาทางเจาะช่องว่างให้ได้ซะซึ่งในตอนนี้นะครับฝั่งของพวกแนวรบปลดปล่อยกับฮีโร่เนี่ยก็กำลังสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะครับก่อนที่ภาพเนี่ยจะตัดสลับมาที่ดาบีอีกทีหนึ่งซึ่งในตอนนี้นะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็ได้พาฮอกบินหนีออกมาได้แล้วและดาบีเนี่ยเขาก็ได้มานั่งคิดกันแบบเจ็บใจนะครับว่าหน่อยแน่เล่นซัดมาไม่บอกกันก่อนเลยนะไอ้บ้าน้ำแข็งนั่นก็คือน้ำแข็งของเกเทนเนี่ยมันเข้ามาขวางการต่อสู้ของดาบินะครับก็เลยทำให้ฮอกกับโทโคยามิเนี่ยบินหนีไปได้และหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยก็จะตัดสลับมาที่ฮอกกับโทโคยามิซึ่งในตอนนี้นะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็ร้องไห้นะครับและเขาเนี่ยก็ได้พูดว่าไม่ได้ตื้นเขินอะไรกันเลยสักหน่อยฮอกฉันเชื่อนะและทุกคนเนี่ยก็เชื่อด้วยว่าเรากำลังทำเรื่องที่ถูกต้องกันอยู่เพราะฉะนั้นอย่าตายนะและต่อมานะครับภาพเนี่ยก็จะตัดสลับมาที่ภายในชั้นใต้ดินของตัวคฤหาสน์ซึ่งในตอนนี้นะครับรีเดสโทเนี่ยเขาก็ได้ตะโกนถามลูกน้องไปนะครับว่าอะไหล่ส่วนที่ขาของเขาเนี่ยได้หรือยังเพราะว่าในตอนนี้นะครับอะไหล่ที่ขาของเขาเนี่ยมันหลุดเพราะว่าเกิดจากการต่อสู้กับดาร์คชาโดในหลายตอนก่อนหน้านั้นนะฮะและในเวลาเดียวกันนั้นเองนะครับใจแกนโตมาเกียเนี่ยเขานะครับก็ได้ยืนขึ้นมาและได้พูดว่ากลิ่นของเจ้านายและหลังจากที่สิ้นสุดประโยคคำพูดของใจแกนโตมาเกียลงนะครับเหตุการณ์ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะเรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงต่อไปฝั่งวายร้ายเนี่ยจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้หรือเปล่า ก็โปรดติดตามรับชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับโอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ My Hero Academia ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเนื้อหาสำคัญภายในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการรอดชีวิตของฮอกนะครับ เพราะว่าก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดฮอกเนี่ยรอดชีวิตมาได้ความลับของดาบีเนี่ยก็จะถูกเปิดเผยด้วย แต่ว่าฮอกเนี่ยก็ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ที่รอดชีวิตสูงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมากๆ ถ้าเกิดว่านำตัวไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ยผมว่าก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะครับฮอกเนี่ย ส่วนด้านของเกเทนเนี่ยก็ถือว่าโคตรโหดเลยนะครับที่สามารถอัดเมาส์เลดี้เนี่ยกระเด็นไปได้ ซึ่งผมว่าพลังน้ำแข็งของเกเทนเนี่ยน่าจะโหดกว่าของโทโดโรกิด้วยนะครับ เพราะว่าผมเคยดูตอนที่สู้กับดาบิเนี่ยมันค่อนข้างโหดเลยนะครับ ค่อนข้างจะทำอะไรได้หลากหลายกว่าของโทโดโรกินะฮะ แต่ว่าก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับว่ามันเนี่ยมีท่าอะไรบ้าง ไว้เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปอ่านซ้ำนะครับ แล้วก็จะมาทำเป็นข้อมูลแบบว่าเจาะลึกรายบุคคลเลยนะครับสำหรับกลุ่มของพวกแนวรบปลดปล่อยเนี่ย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความสามารถที่โหดเลย แล้วก็มีปมมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ไว้เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาคุยกันในภายหลังนะฮะสำหรับจุดนี้ โอเคครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ และถ้าหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผมเนี่ยพูดผิดไปก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ